สวัสดีนะคะพี่น้อง สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุภูทุกคนมื้อนี้ ช่องสรรหามาฝากพี่น้องเลิกงานแล้ว แวะ แวะมาเบิงไห้พี่น้องมาเบิงไห้ที่ปลูกอ้อยไว้ ที่เราเคยไปถ่ายถ่ายตอนตัดพันธุ์อ้อยนั่นแหละเรามาปลูกแล้วนะคะเขาโตแล้ว เขาเกิดแล้วบ่แม่นเขาโตแล้ว อืม ลูกหญ้าลูกยุงเบิงหญ้าเบิงหยังหญ้ากำลังขึ้นพี่น้องเอ้ย หญ้ากำลังขึ้นแล้วนะคะ หญ้าขาด หญ้าขาดขึ้นหลายแท้นอ มาเลาะเบิงไห้พี่น้องมาเลาะเบิงน้ำกัน มาเลาะเบิงไห้ <laughs> ลูกหญ้าลูกยุงให้เขา อืม เสียงอีกาได้ยินบ่ เสียงอีกานะคะกากา กาเอ้ยกา พี่น้องเห็นบ่ต้น ต้นกุง ต้นกุงอยู่ในไร่ ต้นกุงต้นนี้อายุ เป็นร้อยปีแล้วพี่น้อง แต่เจ้าของเพิ่นก็อายุ เกือบร้อยปีเพิ่นจังค่อยเสีย แล้วเพิ่นก็เสียได้ ได้หลายปีแล้วพี่น้องอันนั้นก็ต้นกุง โอ้ยต้นกุงพะนะต้นบักดูต้นดูนะคะต้นปะดู อยู่ในไร่นะคะพี่น้อง ป้าพี่น้องมา เที่ยวป่าอ้อย ได้จากเดือนแล้วเนาะอ้อย นี่เนาะ เสียงกา เสียงอีกาอยู่ต้นกุงต้นนั้นพี่น้อง พูนต้นกุงต้นนั้นเสียงกา กา ต้นกุง ต้นนี้บ่ขาดละ สามสิบเมตร ต้นกุงต้นนี้สามสิบเมตรเด้ ยี่สิบสามสิบเมตรพุ่นละพี่น้อง ต้นซื้อดีบ่ เชียงริ้วเลย ยังอนุรักษ์ไว้อยู่นะคะยังพอมีให้เห็นอันนี้คือต้นประดู่ป๊าดหน่วยบักดูไหม เต็ม เต็มเลยพี่น้อง ไปเราไปเบิ่งอ้อย เราไปเบิ่งอ้อยกัน บ่ทันได้เสริมปุ๋ย บ่ทันได้เสริมปุ๋ยให้เพิ่นอยู่พี่น้อง ได้เดือนละมั้งสองเดือนแล้วล่ะเบิ่งทรง คร่าวๆคำนวณเบิ่งบ่ทันได้ไล่เบิ่งคักเนาะ ฟังทั้งนั้นก็สิเป็นอ้อย อ้อยต่อ เพราะท่านมาเอาหญ้าให้อยู่ไปเฮ็ดแต่งานเอาหญ้าทันบ่น้อพี่น้องเอ้ย เอาหญ้าทันบ่น้อ หาลังมองก็บ่เกิด หาลังมองก็เกิดดีดี เรามาดู อู้เหลี่ยมตาเหลี่ยมตา สามร้อยหกสิบองศา <laughs> มาเบิ่งให้อ้อยน้ำกันพี่น้องมาเบิ่งให้อ้อยน้ำกัน ว้าว อู้เหลี่ยมตาขนาดพี่น้องเลย ขนาดค่ำแล้วยังแดดอยู่พี่น้อง ขนาดค่ำแล้วยังแดดแก่แก่ กลับมาเคี้ยวขจีสบายตา สบายตาสบายตา เป็นเบิ้งอ้อย ไรอ้อย แห่งเจ้า เพราะเจ้าไม่อยู่ ที่ทนอดสู้ เดี๋ยวก็สิได้กบปุ๋ยแล้วพี่น้อง พอกบแล้วเด้นี่ ใหญ่กว่านี้ก็สิกบยาก สิได้หาเงินซื้อปุ๋ย มาเสริมเขาแล้วพี่น้อง ปุ๋ยกะ พอซ้ำแพง สอบละห้าหกเจ็ดแปดร้อยแล้วแต่ราคา อ้อยกะประมาณตันละพันหอดยามก็ตัดเข้าไปขาย ก็ยังเป็นที่นิยมปลูกอยู่นะคะคนยังปลูกเยอะอยู่ ผู้ใดผู้ใดก็ปลูกอ้อย เพราะว่ามันใกล้โรงงานเนาะมันขายง่าย เขาก็ได้พอได้กันอยู่พี่น้อง เพื่อนก็ได้พอได้กันอยู่ชาวไร่เนาะไม่รู้จะทำอะไรเนาะ มีให้มีทีก็ปลูกไว้ ปลูกทิมไว้ดีก็ปล่อยเป็นที่ว่างเปล่า อยากจะทำเป็นฟาร์มอยู่พี่น้องจะล้อมรั้ว อ้อมหัวไว้เบิดเบิ่ง เบิ่งทางนั้นทางนั้นทางนั้น ทางนั้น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  จะทำเป็นฟาร์ม อ้อมหัวปล่อยงัวปล่อยควาย เนาะ คือสิดีแท้วะ คงจะดีเป็นแน่แท้ <laughs> ไปเราเดินต่อ วันนี้พาพี่น้องมา ส้มไฮอ้อยโอ้ยหญ้า หญ้าพี่น้องเอ้ยเอาหญ้าออกก่อนเอาหญ้าออกก่อน ถ้าหญ้าคุ้มเขาเขาสิบ่ได้เด้อพี่น้อง อหย่างคือกัน ปลูกอะไรก็ช่าง ป๊าดเบิ่งหญ้าอ้อย หญ้าคันใด ถือฝนนี่อุ้ยงามขนาด ไปย่างอัดหลาดอัดหลาดเลยล่ะเครือมันเนี่ย เออกิ่งก้านขยายออกไป ต้นกล้วย ปลูกต้นกล้วยไว้นะคะตามคู แต่ว่าคูกับหกหกมาทันมาตัด ปีนี้ยังไม่ลงนา เอาออกอีกก่อน พาพี่น้องมาเล่นให้เล่นหน้า วันนี้นะคะอุ้ยต้องเอาบักจก ต้องเอาจกเอาบักจกมาซั่วซั่ว ปลูกพร้อมกันบ่ไหวพี่น้อง เจ้าของเฮ็ดงานนำ ไม่มีเวลาดูแล มองเป็นอ้อยต่อกับปล่อยทิ้งไปก่อน สำหรับคลิปนี้ก็คือคลิปพาพี่น้องเลาะเบิงอ้อยที่ปลูกใหม่เนาะจ้าพี่น้อง มาเบิงเอ่อว่าอ้อยปลูกใหม่มันใหญ่ส่ำใดเนาะ ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้นะคะ อยู่ดีมีแห้งสุผู้สุคนสวัสดีค่ะ